สวัสดีนะคะ คลิปนี้ดาวก็พามาชมเป็นต้นพันธุ์ เงาะโรงเรียนบ้านนาสารเสียบยอดนะคะสำหรับวันนี้เราก็ พามาชมกันนะคะ เป็นเงาะโรงเรียนบ้านนาสารเสียบยอดต้นพันธุ์พร้อมปลูกเลยนะคะ อันนี้เป็นต้นพันธุ์ที่เราเลี้ยงแดดไว้ตลอดนะคะสำหรับเงาะโรงเรียนบ้านนาสารเสียบยอดนะคะ ต้นพันธุ์เราจะเลี้ยงกลางแดดไว้เลยนะคะ เราจะไม่ไว้ที่ร่มสำหรับเพาะนะคะ เพราะว่าลูกค้าเอาไปปลูกแล้วมันจะทนต่อสภาพอากาศแล้วก็พื้น แล้วก็เชื้อโรคด้วย เพราะมันไม่มีเชื้อโรคอะไรนะคะ ปลูกทิ้งไว้ก็ได้รับผลผลิตแล้วนะคะสำหรับเงาะปลูกแค่1 ปีก็ออกลูกแล้วนะคะเงาะโรงเรียนบ้านนาสารนะคะ นี่ไซส์ต้นพันธุ์นะคะไซส์ต้นพันธุ์ ไซส์ต้นพันธุ์จะอยู่ที่ประมาณ 80 เซนนะคะ เราไม่เปลี่ยนเป็นถุงไซส์ใหญ่นะคะ จะอยู่ในถุงไซส์เบอร์ 8 เบอร์ 9 เพราะเงาะโรงเรียนเนี่ยถ้าเปลี่ยนถุงแล้วมันจะโตไวมากนะคะ โตไวมากเลย มันจะทำให้ที่ไว้ไม่มีนะคะ ที่วางไม่มีเพราะเขาจะโตไวมาก อันนี้ลูกค้าไปปลูกแค่ปี 1 ปีก็ออกลูกแล้วนะคะสำหรับโรงเรียนบ้านนาสารเงาะนะคะ นี่ต้นพันธุ์สมบูรณ์แข็งแรงพร้อมปลูกเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจสอบถามเข้ามาได้มีเยอะนะคะ อันนี้เราเพิ่งเอามาลงนะคะที่นี่เพื่อที่จะให้ลูกค้าหน้าร้านได้คัดกันนะคะ มาซื้อก็จะสะดวกในการที่จะเลือกนะคะ นี่ต้นไม้แข็งแรงมากนะคะ เงาะโรงเรียนบ้านนาสารเสียบยอดนะคะ เงาะโรงเรียนบ้านนาสารเป็นเงาะที่อร่อยที่สุดในโลกเลยนะคะ ก็ทั่วโลกเขาจะรู้จักกันทั้งหมดเลยนะคะเงาะเนื้อแห้งนะคะ กรอบหวานเนื้อแบบลูกแดงมากแล้ว น้ำเขาก็ยังไม่แตกนะคะ เนื้อจะแห้ง กินจะหวานนุ่มอร่อยมากนะคะสำหรับเงาะโรงเรียนบ้านนาสารเสียบยอดนะคะ ปลูกแล้วออกลูกไวนะคะ เสียบยอดอย่าไปปลูกต้นกล้านะคะ ลูกค้าปลูกต้นกล้าแล้วมันออกลูกช้า ออกลูกช้าแล้วมันต้องไปผสมเกสรวุ่นวายกว่าที่จะติดลูกอีกนะคะ ปลูกแบบต้นพันธุ์เสียบยอดปลูกเสร็จทิ้งเลยนะคะ ปลูกเสร็จทิ้งเลยถึงไม่ต้องรดน้ำให้เขาก็สามารถที่จะ เติบโตได้นะคะ เพราะว่าเงาะมันจะ ทนนะคะ ทนต่อสภาพอากาศแล้วก็ทนต่อเชื้อโรคมากนะคะ ปลูกทิ้งไว้ข้างบ้านเฉยๆแบบเนี้ยก็ไม่ต้องรดน้ำเขาก็เติบโตจนออกลูกนะคะ ภาคใต้ก็ปลูกกันเยอะนะคะเงาะโรงเรียนบ้านนาสารเสียบยอดนะคะ ปลูกง่ายนะคะ ส่วนมากเขาจะปลูกทิ้งนะคะ อย่างปลูกไว้ข้างบ้าน4 ต้น 5 ต้นแบบนี้ก็จะปลูกทิ้งไว้ทั้งหมดนะคะ ก็ไม่ได้ไปอะไรเยอะนะคะ อย่างในแปลงของเราก็ต้องให้น้ำทุกวันนะคะ วันละ 1-2 ครั้งนะคะ แล้วแต่สภาพอากาศนะคะ วันนี้ก็พามาชมเป็นเงาะโรงเรียนบ้านนาสารเสียบยอดนะคะเงาะโรงเรียนบ้านนาสารเสียบยอดต้นละ150 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็สอบถามมาเข้ามาได้เลยนะคะ พร้อมปลูกเงาะโรงเรียนบ้านนาสารเสียบยอดต้นพันธุ์พร้อมปลูกต้นละ150 บาทเท่านั้นนะคะ มีบริการจัดส่งแบบลงกล่องเคอรี่แบบเหมากล่องไปรษณีย์นะคะ แล้วก็ตีรถไปส่งถึงที่นะคะเหมากล่องไปรษณีย์จะมีแบบ2ชนิดนะคะ ส่งถึงบ้านแล้วก็ไปรับเองที่ไปรษณีย์นะคะ แล้วแต่ลูกค้าจะสะดวกนะคะ ส่งเคอรี่ส่งถึงบ้านทุกพื้นที่นะคะ ส่งถึงบ้านทุกพื้นที่เลยนะคะเงาะโรงเรียนบ้านนาสารเสียบยอดถ้าลูกค้าท่านไหนที่เอาไปขายนะคะ เอาไปขายก็สามารถสอบถามเป็นราคาส่งได้นะคะจำนวนเยอะๆอย่าง 1,000 ต้นแบบนี้ก็สามารถสอบถามเป็นราคาขายส่งได้นะคะ เราก็จะส่งให้ในราคาขายส่งที่จะได้ราคาถูกกว่านะคะเงาะโรงเรียนบ้านนาสารเสียบยอดนะคะเงาะของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเลยนะคะ เป็นเงาะนาสารของแท้อร่อยมากนะคะ ลูกค้ามาซื้อที่สั่งซื้อภาคใต้ไม่ต้องกังวลใจนะคะ เป็นของแท้แน่นอนเลยของเราไม่มีกลายพันธุ์นะคะ ไม่ใช่เงาะฝั่งจันทร์ฝั่งระยองนะคะ อันนี้เป็นเงาะโรงเรียนบ้านนาสารเสียบยอด เป็นเงาะที่อร่อยที่สุดในโลก เป็นเงาะที่ทั่วโลกเขารู้จักกันนะคะ เป็นเงาะที่ส่งออกนอกด้วยนะคะ เป็นเงาะที่กินอร่อยที่สุดเนื้อแห้งนะคะ เนื้อแห้ง แกะแล้วนะคะ สุกจัดเนื้อลูกแดงเนี่ยแกะแล้วน้ำก็จะไม่แตกนะคะ มันไม่เหมือนเงาะที่อื่นนะคะ รสชาติหวานนะคะ หวานมากนะคะ อร่อยจริงๆ เปลือกก็บางด้วยนะคะสำหรับเงาะโรงเรียนบ้านนาสารเสียบยอดนะคะ ต้นพันธุ์พร้อมปลูกนะคะ เป็นชุดนี้เลยนะคะไซส์80 เซนไซส์กำลังเติบโตนะคะโตมากก็รากก็จะเกร็งนะคะสำหรับเงาะชุดนี้เป็นชุดที่ปลูกแล้วจะโตได้ไวมากเลยนะคะ ลูกค้าเอาไปก็ปลูกได้เลย ต้นพันธุ์สมบูรณ์พร้อมปลูกเลยนะคะเงาะโรงเรียนบ้านนาสารเสียบยอดนะคะ ต้นพันธุ์สวย ต้นพันธุ์สวยมากนะคะ สนใจก็สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้เลยนะคะ น้องแอดมินเขาก็จะตอบแล้วก็แนะนำให้นะคะ